สังฆรณังคัจฉามิธัมมังมิทุติยามปิสังฆัง
จังหวัดร้อยเอ็ดทำบุญตักบาตร ณ วัดท่าสะแบง ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุวัฒน์ เข็มธนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยา ตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมพิธี ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อมประภัสโร และพระเถรานุเถระร่วมประกอบพิธีทางศาสนา ทั้งนี้พิธีทำบุญตักบาตรและอุปสมบทหมู่จัดขึ้น เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล โดยยึดแนวทางของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในการส่งเสริมให้ประชาชนร่วมบำเพ็ญกุศล สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย สร้างความสามัคคีในชุมชน และปลูกฝังจิตสำนึกในคุณค่าของพระพุทธศาสนาให้เป็นหลักนำทางในการดำเนินชีวิต พิธีในครั้งนี้นับเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างลึกซึ้งของพระสกนิกรชาวร้อยเอ็ด ที่พร้อมใจกันร่วมถวายพระพรชัยมงคล และประกอบกิจกรรมอันเป็นสิริมงคล เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างสมพระเกียรติและเปี่ยมไปด้วยศรัทธา